สวัสดีครับทุกท่าน นี่คือรายการ Nadz News ครับ เป็นรายการรวบรวมข่าวสารวงการเกมในรอบสัปดาห์ มาอัปเดตความเคลื่อนไหว ข้อมูล และรวมไปถึงวันวางจำหน่าย ซึ่งจะทำให้ทุกท่านไม่ตกข่าวกันนะครับ ข่าวแรกกับเรื่องของการเลื่อนวางจำหน่ายของ สอง เกมจากค่าย EA ครับ เริ่มต้นที่ Dragon Age Inquisition ที่เลื่อนวันวางจำหน่ายเป็นวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้ที่ฝั่งอเมริกา และ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ที่ฝั่งยุโรป และเกมคือ Battlefield Hardline เลื่อนออกไปเป็นช่วงปี สองพันสิบห้า ครับ ในส่วนของ Battlefield Hardline นั้นได้ให้สาเหตุการเลื่อนมาว่า ทีมงานต้องการพัฒนาเนื้อหาระบบเกมโหมด Multiplayer และรวมไปถึงความเสถียรของเกมให้ดียิ่งขึ้น ก็หวังว่าทีมงานจะทำให้มันดีขึ้นสมกับที่เลื่อนเวลาวางจำหน่ายไปนะครับ ข่าวที่สองนี้เป็นงานอีเวนต์พิเศษเพื่อเอาใจชาวเกม The Last of Us โดยเฉพาะเพื่อการต้อนรับในฉบับ Remaster บนเครื่อง PlayStation โฟร์ Sony จึงได้จัดงานอีเวนต์พิเศษนี้ขึ้นโดยใช้ชื่องานว่า The Last of Us One Night Live ซึ่งจะจัดกันในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ ก่อนวันวางจำหน่าย หนึ่ง วัน โดยในงานนั้นจะมีการพากย์เสียงสดๆของทีมพากย์เกมนี้ และรวมไปถึงได้ฟังเพลงประกอบเพราะๆของกัสตาโว ซันตาโอลาลา โดยสามารถชมสดได้ผ่านทาง Twitch YouTube และ PSN Live Event App บนเครื่อง PlayStation ทรี ครับ ข่าวที่สามเป็นข่าวการฉลองครบรอบ สิบ ปีของซีรีส์เซ็งโกกุมูโซหรือ Samurai Warriors โดยทาง Koei Tecmo ได้ปล่อยชุดพิเศษชื่อว่า Samurai Warrior Special Anime Pack ซึ่งข้างในนอกจากจะมีตัวแผ่นเกมแล้ว ยังมีอนิเมะพิเศษที่จัดทำขึ้นเพื่อฉลองครบรอบ สิบ ปีและยอดขาย หก ล้านแผ่นของเกมนี้ด้วย ในชื่อเรื่องว่า Samurai Warriors The Legend of Sanada เนื้อหานี้จะพูดถึงเรื่องของซานาดะ ยูกิมุระ สุดยอดซามูไรอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น พร้อมทั้งมี โอ เอส ที Original Soundtrack และ ดี แอล ซี ของเกมนี้มาให้แบบจัดเต็มอีกด้วย ซึ่งจะจัดจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ครับ ข่าวสุดท้ายเป็นข่าวของผู้ที่มี PlayStation Network Plus หรือ Xbox Live Gold ซึ่งเป็นข่าวดีน่าดูครับกับเกมยักษ์ใหญ่อย่าง Destiny สามารถให้โหลดกันแล้วโดยที่ไม่ต้องใช้โค้ดแต่อย่างใด ซึ่งสำหรับตอนนี้ยังเป็นในรอบทดสอบหรือ Beta Test นะครับ ส่วนตัวเกมจริงๆนั้นจะวางจำหน่ายในวันที่ เก้า กันยายนนี้ครับ บนเครื่อง PlayStation โฟร์ Xbox One PlayStation ทรี Xbox ทรีซิกตี้ ครับ และนี่คือข่าวสารประจำสัปดาห์ที่ทาง Nadz News ได้นำมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านกันครับ ท่านใดต้องการแนะนำข่าวสารติชม หรือพูดคุยกับทีมงานได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช Nadz project หรือ Subscribe ที่ช่อง YouTube ช่อง Nadz Game Channel ได้ครับ และน้องใหม่กับช่องทาง Google Plus ที่ Plus Nadz Project สำหรับสัปดาห์นี้คงต้องลาไปก่อน พบกันใหม่กับข่าวสารในรอบสัปดาห์ครั้งหน้ากับ Nadz News ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณและสวัสดีครับ